อยากรู้เรื่องของสิทธิ์การเข้าถึงในการรักษาครับคุณเนยมียังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ใช้สิทธิ์อะไรในประเทศไทยอยู่อะค่ะก็คือสามารถเข้ารับการรักษาได้เลย รักษาได้ทุกสิทธิ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ประกันสังคมนะคะสิทธิ์ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็สามารถเข้ารับการรักษาได้
อ่า
หรือบางคนไม่สะดวกที่จะใช้สิทธิ์อะไร ก็สามารถซื้อยาในการรักษาได้ ปัจจุบันยาต้านถ้าแบบซื้อเองอะไม่ได้แพงนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่แบบหลักร้อย
อ๋อ หลักร้อยเท่านั้น
หลักพันก็มีใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยเรามียาต้านแบบ
อ๋อ
20-30 สูตรเลย มีทั้งของไทยของอินเดียของต่างประเทศอยู่ในประเทศไทย อยากซื้อที่ไหนก็ได้ยก
หาซื้อได้ตามคลินิกทั่วไปเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องซื้อในสถานพยาบาลนะคะ
อ่า
แบบในโรงพยาบาล
แล้วสำหรับสิทธิ์การตรวจล่ะครับคุณเนย
สิทธิการตรวจนะคะ ก็ตรวจฟรีทุกสิทธิ์เหมือนกันค่ะ ปัจจุบันนะคะเราสามารถเข้าถึงการตรวจเลือดเนี่ยได้ฟรีปีละ2ครั้ง
ปีละสองครั้ง
ถูกต้องจะใช้สิทธิ์ในการตรวจสิทธิ์อะไรก็ได้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้มีทั้งตั้งแต่แบบบัตรทองประกันสังคมราชการอะไรเงี้ยค่ะไปตรวจได้เลยตามโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์อยู่ประกันสังคมเราเลือกโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลไหน
อืม บัตรทอง อืม
เราไปตรวจที่โรงพยาบาลนั้นได้เลย ส่วนถ้าเป็นบัตรทองก็โรงพยาบาลรัฐทุกที่ได้หมด แล้วปัจจุบันนี้นะคะก็มีองค์กร NGO ต่างๆ ที่ ให้ความร่วมมือกับการเข้าถึงการตรวจ HIV แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เยอะมาก
อืม
มีทุกภาคในประเทศไทย มีเป็น 10 10 20 จังหวัดเลยมีทุกหัวเมืองใช่ค่ะอย่างนี้คลินิกที่เราทำงานอยู่เนาะพิบตาแทนสรินสหคลินิกเนี่ยก็
เรียกได้ว่าเยอะมากอืม
จะให้สิทธิ์ในการตรวจ สามารถมาใช้สิทธิ์สปชในการตรวจที่คลินิกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้สิทธิ์ในการตรวจจะเสียค่าใช้จ่าย เราก็มีแพ็กเกจในการตรวจเลือดที่ราคาจับต้องได้เบาๆน่ารักน่ารักนะคะ
อ่า ครับ
และนอกจากจะใช้สิทธิ์ในการตรวจที่เข้าไปเจาะเลือดเองที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลแล้ว ทุกคนยังมีสิทธิ์ในการรับชุดตรวจ HIV ฟรี
ฟรีย้ำว่าฟรีนะครับอืม
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่คลินิกเลยก็ให้ฟรีนะ สามารถแบบ add ไลน์เข้าไปในไลน์ของคลินิกพิบตาแทนสรีสหคลินิกได้เลย แล้วก็แจ้งกับแอดมินทางไลน์เพื่อขอรับชุดตรวจ HIV ฟรี รับได้ทุกวันนะคะ วันละ 1 ชุด ฟรีทุกวันเลยอยากตรวจทุกวัน
อ่า
panic มากก็ไปได้ แต่ว่าถ้า panic ตรวจทุกวันเนี่ยลองมา consult กับหมอดีกว่านะคะเป็นชุดตรวจปลายนิ้วเนาะก็จะเจาะที่ปลายนิ้วนะคะ
ดีกว่านะฮะ
ที่เป็นให้ฟรีนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กลัวเข็มก็จะมีชุดตรวจผ่านทางน้ำลาย แต่ว่าตัวน้ำลายเนี่ยจะยังไม่ได้เข้าร่วมกับสปสช ก็จะยังไม่ได้แจกฟรี แต่ว่าก็มีราคาขายที่สามารถจับต้องได้เช่นกัน
ถ้าใครยังไม่รู้จะไปที่ไหนก็แนะนำคลินิกคุณเนยเลยฮะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้การตรวจ HIV มีหลายช่องทางมาก คือมันเข้าถึงได้ง่ายมากๆ อยู่บ้านก็ตรวจได้อย่างสมมติมาขอรับชุดตรวจที่เราอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
เราก็ส่งไปรษณีย์ไปให้อยู่บ้านได้เลยจะอยู่จังหวัดไหนอยากรับยาที่อยากรับชุดตรวจที่เราก็เอาได้เลยนะคะ
อ่า
ไม่อยากเจาะเลือดกลัวเข็มก็ใช้น้ำลายได้ ช่องทางการตรวจมีเยอะมาก
ครับ
แล้วการตรวจเลือดทุกๆ 6 เดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ
อ่า
คือเราไม่รู้หรอกว่าเราไปมีเพศสัมพันธ์มาแล้วเรามั่นใจว่าเรามีการป้องกัน แต่ว่าความผิดพลาดในการเกิดขึ้นเนี่ยมัน
มันเกิดได้
ใช่ถุงยางอนามัยสามารถแตกฉีกหรือขาดได้
อ่า
ความ มึนเมาไม่มีสติทำให้เราเผลอที่จะลืมใช้ถุงยางอนามัยป้องกันได้ หรือแม้กระทั่งการ ชะล่าใจมั่นใจว่าแบบสมมติ เราดีลกันได้คืนนี้แบบมั่นใจว่า เป็นพิธีกรหล่อไม่มีเชื้อแน่นอนสดเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบผ่านไปมาปัวขึ้นมาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครเพราะฉะนั้นการ
อืม
ตรวจเลือดทุกๆ6เดือนเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันนะการตรวจเลือดก็นับว่าเป็นการป้องกันเพราะว่าเมื่อเราตรวจแล้วเรารู้ว่าสถานะของเรายังเป็นลบอยู่เราก็จะเข้าสู่กระบวนการป้องกันได้อย่างดี
สำคัญ อา
นะคะจะใช้ PrEP ก็ได้ใช้ถุงยางก็ได้ตามที่เราสะดวกที่จะใช้แต่ถ้าเกิดว่า6เดือนที่เราไปตรวจแล้วอยู่ดีๆพลาด
ครับ อืม
ผลเลือดกลับออกมาเป็น positive
ครับ
พบเชื้อชีวิตในร่างกายก็ถือว่าเป็นการป้องกันอย่างหนึ่งเพราะว่าคนคนนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษา ทำไมการรักษาถึงเป็นการป้องกันเพราะว่าการรักษาทำให้เชื้อ ไม่แพร่กระจายในร่างกายเขาแล้วเขาก็ส่งต่อสู่คนอื่นไม่ได้ก็จะเป็นการป้องกันอีกช่องทางหนึ่ง
อืม ครับเรียกได้ว่าการป้องกันง่ายมากเลยนะครับเออ
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้ HIV เข้าถึงง่ายรักษาก็ง่ายเข้าถึงการตรวจก็ง่ายมันง่ายแบบง่ายมากๆค่ะในปัจจุบันนี้
แล้วพอจะมีแบบเคสไหนไหมครับที่แบบหนักมากๆเลยจนเราแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเราลงมือเข้าไปช่วยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกประทับใจครับ
ถุงน่องตานาซี ใส่สบายสวยได้ไม่สะดุด เรียวขาเนียนสวยเพราะเรารู้ใจคุณ
ก็มีค่ะอย่างต้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้ เนยจะ รับ consult ในส่วนของเคสที่เป็นผลเลือดบวกเท่านั้นก็คือต้องตรวจเจอก่อนถึงจะได้คุยกับเนยได้
อ๋อครับ
นะคะแล้วคราวนี้ค่ะก็แต่ละคนก็จะมีคนที่รู้มาแล้วเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วหรือแบบมีกลิ่นคร่าวๆมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาเลยแล้วมาแบบเซอร์ไพรส์ก็มี
อืม เออ
ซึ่งก็จะมีการวิธีการจัดการอารมณ์ของแต่ละคนที่แตกต่างออกไปเนาะซึ่ง คนที่จะเริ่มรับยาต้านไวรัสเนี่ยก็ต้องมีใช้แบบประเมินสุขภาพจิตนะคะ
อืม
ก่อนถ้าเกิดว่าแบบใครที่คะแนนสูงๆเลยเนี่ยอันเนี้ยก็ อาจจะต้องมีการเข้าช่วยเหลือโดยการพูดคุยเป็นที่ปรึกษาโดยปกติแล้วอะค่ะจะคุยผ่าน LINE Official เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบ
หนักจริง
ใช่คะแนนดูสูงละเริ่มพูดกับเราไม่รู้เรื่องแล้วแล้วก็หลายครั้งจาก
ๆครับ อืม
พฤติกรรมทางกายภาพเนาะแววตาสีหน้าท่าทางการใช้ภาษากาย
ดูท่าทางไม่ดีแล้ว
ใช่รู้สึกว่าคนนี้จะ
ครับ น่าจะหนักแล้วอะอา
น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาเอ่ยปากขอ contact ส่วนตัวของเราเราก็ให้เขาไป
อืม
ก็มีหลากหลายเลยนะคะเอาเคสที่ช่วยได้ก่อนอย่างเคสที่ช่วยได้เนี่ยก็คือ เลิกงานกลับบ้านไปละอยู่ดีๆเขาก็ไลน์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายตัวเอง
อืม
ลงไปเป็นเท้า
ครับ
ยืนอยู่ตรงขอบระเบียงแล้วข้างล่างก็แบบกี่ชั้นก็ไม่รู้
เออ
ก็เอ้าแล้วถ่ายส่งมาทำไมอ่ะคือแบบแบบ
คืออะไรเออ
เขารู้สึกว่าการติดเชื้อ HIV ของเขาเนี่ยเขายังไม่ได้มีการปรับ mindset เนาะเขาก็จะรู้สึกว่าการติดเชื้อ HIV ของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งสุดท้ายละ
อ๋อ
ในชีวิตเขาที่เขาควรจะต้องเจอมันแย่มันตันมันทุกอย่างไปหมดบอกใครก็ไม่ได้ทำอะไรต่อก็ไม่ได้มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบสิ่งที่เขาคิดคือเขาจะต้องเสียชีวิตอย่างเดียว
อ๋อ
ก็เลยแบบ คุยกับเขาก่อนพอคุยกับเขาเสร็จปุ๊บค่อยๆคุยโทรไปเปิดใจคุยกันอธิบายในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ซักถามถึงเหตุการณ์ที่เขากังวลพอเริ่มคุยไปสักพักหนึ่งเขาก็ดีขึ้นแล้วดึกกว่านั้นอีก
อืม
4-5 ทุ่มเขาก็โทรกลับมาใหม่บอกว่าหายใจไม่ออก
อืม
แบบรู้สึกแบบหายใจไม่ออกแบบมากๆเลยช่วยมารับหน่อยได้ไหมก็เลย โอเค
ไม่ได้แล้วนางฟ้าต้องมาแล้ว <chuckles>
อาบน้ำจะนอนแล้วก็ตัดสินใจไปรับนะคะแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬา ตอนนั้นก็เข้ารักษาไปฉุกเฉินไปแล้วก็ทีเนี้ยหมอก็วินิจฉัยว่าเนี่ยปอดของเขาเนี่ยเริ่ม
อืม
อักเสบจนจะเป็นวัณโรคน่าจะเป็นวัณโรคแหละแล้วก็ admit นะคะทานยาตรงนั้นประมาณ
อืม
admit อยู่ประมาณ5วันเลยก็เลิกงานก็แวะไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปเยี่ยมอะไรเงี้ยค่ะ จนหลังจากทานยาวัณโรคไปแล้ว6เดือนก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการทานยาต้านไวรัสนะคะปัจจุบันนี้ก็ ยังมี contact ในการติดต่อเขาอยู่ก็ไปทำงานเหมือนเดิม ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติเหมือนเดิมจากตอนนั้นนะคะ
อืม
ส่วนอันนี้เป็นเคสที่แบบรู้สึกว่าเขาจะฆ่าตัวตายเนาะสำหรับเคสที่เขาวิกฤตเพราะมีโรคแทรกซ้อนแล้วภูมิคุ้มกันต่ำแล้ว
ครับ อา
แต่อีก เคสหนึ่งถ้าถามถึงความประทับใจเนยชอบเคสนี้มากกว่าเป็นเคสที่แบบเนยเริ่ม มา consult เคสโพสหรือเคสผู้ติดเชื้อแรกๆเลยคือก่อนหน้านั้นเราทำกับทั้งป้องกันทั้ง random ไปตรวจเลือดโดยการที่แบบยังไม่ต้องติดเชื้อก็ได้เรา consult ในเรื่องนั้นคือทั้งแบบป้องกันไม่ป้องกันติดเชื้อไม่ติดเชื้อแต่ว่าพอเราเริ่มมาทำติดเชื้ออย่างเดียวอะ
ครับ อืม
เคสนี้เป็นเคสคู่สามีภรรยา
ครับ
แล้วก็สามีติดเชื้อ HIV
รองเท้า E LINCHY YOUR HEIGHT YOUR POWER
มาจากไหนไม่รู้
อ๋อ
แล้วก็คือเหมือนไปตรวจเจอที่โรงพยาบาลด้วยกันตอนแรก หลังแต่งงานใหม่ๆเลย แล้วก็ตัดสินใจมาตรวจ ที่นี่เพราะมันเฉพาะทาง แล้วก็ตรวจเจอผล confirm 2 ครั้งก็เจอก็กำลังจะนำเข้าสู่กระบวนการรักษาทั้งสองก็มีปากเสียงกันในห้องทำงานในห้อง consult เลย
ครับ
ก็ค่อยๆคุยกับเขาทำความเข้าใจว่า
อา
จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้นะคะ
อืม
แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยผู้หญิงอาจจะลองทานยา PrEP ไหมถ้ายังมีเพศสัมพันธ์อยู่ตอนนั้นคือผู้หญิงเนี่ยเรารู้ว่าเขาโกรธปนความเสียใจ
อาครับ
นะคะผู้ชายเองก็เสียใจเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกระบวนการรักษาก็ได้เริ่มต้นขึ้น
อืม
ก็ เขาก็เลือกที่จะไม่รักษาต่อที่โรงพยาบาล แต่ว่าเลือกที่จะ
อ๋อ
รักษาแบบชำระเงินเองต่อที่คลินิกนะคะ
ครับคลินิก
ใช่เขาก็จะมาคลินิกนอกเวลาก็จะมาผ่านไป3เดือน4เดือนเขาก็จะมาเราก็จะเจอเขาช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเจอเขามาคนเดียว ก็จะคุยกับเขาแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งสักประมาณครึ่งปีภรรยาเขามาด้วยตอนแรกเราไม่กล้าถามเรื่องส่วนตัวเลย
อืม อ๋อ ครับ
แบบไม่รู้ว่าจะยังไงแต่แบบวันที่ภรรยาเขามาด้วยคือภรรยาเขามาเพื่อจะมาขอบคุณ
อ๋อ
ว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้คุยกับเราในวันนั้นวันที่แบบทำความเข้าใจว่ามันไม่ได้น่ากลัวมันสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้
อืม
เนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจเลิกแล้วก็หย่ากับสามีคนนี้ไป
อืม
แล้วพอผ่านไปอีก น่าจะเกือบปีมั้งคะ เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็มาบอกข่าวดีเนาะว่าตอนนั้นเขาตั้งครรภ์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทุกๆเดือนที่เขามารับยาเพิ่มอะค่ะเขาก็จะแบบมาพร้อมกันสามีภรรยาน่ารักมากแล้วก็ใส่แบบชุดคลุมท้องมานะคะเป็นแบบรู้สึกว่าเนี่ยเป็นภาพประทับใจมากๆเลยเรารู้สึกว่าถ้าวันนั้นเขาไม่ได้เจอเราหรือเราไม่ได้เจอเขาความจริงถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เจอเราเขาอาจจะไปเจอเจ้าที่ท่านอื่นแหละแต่ก็อาจจะคิดว่าเจ้าที่ทุกคนน่ะก็จะให้คำแนะนำเหมือนกันแหละแต่ถ้าเขาไม่ตัดสินใจเข้ามาตรวจซ้ำอ่ะเราไม่ได้มาเจอใครสักคนหนึ่งอ่ะ เด็กคนนั้นจะได้เกิดมาไหมเขาจะหย่าร้างกันไปเลยหรือเปล่าแล้วก็ครอบครัวของเขาจะมีความสุขในตอนนี้ไหมถ้าเวลาผ่านมาจากตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะประมาณ5ปีลูกเขาก็น่าจะ5ขวบแล้วอะค่ะปัจจุบันเนี้ย
อืม กำลังน่ารักเลย5 ขวบครับ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนโดยถุงน่องตานาซี ใส่สบายสวยได้ไม่สะดุด เรียวขาเนียนสวยเพราะเรารู้ใจคุณ รองเท้า ELINCHY YOUR HEIGHT YOUR POWER ปลาร้าเทยไทย คู่ครัวไทย คู่ครัวคุณปลาร้าเทยไทย นัวยืนหนึ่ง หมูฝอยเติมสุข อร่อยได้ทุกที่ เต็มรอยยิ้มได้ทุกคำ
จั่วติดพอดแคสต์โลกใหม่ใกล้ใจ จั่วติดจั่วติดฟังไปให้ถึง ทุกเรื่องจริงที่เราจะเลือกร่วมคิดร่วมคุยไม่เคยหยุดนิ่งพลังบวกนี้ ส่งไปทุกสิ่ง